คือผมคิดว่าวันนี้เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อเพิ่มเชื้อไฟเนาะ คำถามก็คือว่าเราถ้าเราจะทำรั้วเราทำไปทำไม คือเราทำรั้วใช่ไหมครับ ทางกัมพูชาก็จะใช้ตรงนี้เนี่ยในการทำให้เกิดการปะทะ แล้วถ้าปะทะกันนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่ทางกัมพูชาจะใช้จุดเนี้ยในการไปสู่ศาลโลก ซึ่งเป็นจุดที่เราไม่อยากจะไป ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเติมเชื้อไฟอะไรเลยนะครับ
ก็หลายคนมีการเรียกร้องขึ้นมาเพราะว่าทางกัมพูชาที่ออกขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็ มีมีแสงว่าเป็นทหารแล้วก็เข้ามาปลุกปั่น
คือเอาอย่างนี้ตกลงเราต้องการอะไร ถ้าเราต้องการให้กัมพูชาพาเราไปศาลโลก เราอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำให้สถานการณ์ชายแดนกลับมาสู่ปกติ และเราพยายามที่จะเชฟให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมองให้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงของกัมพูชาเนี่ยคือกัมพูชาต้องการยั่วยุ กัมพูชาเป็นประเทศที่เป็น land of scammer ผมคิดว่าวิธีการในการที่จะวางตัวนะครับ แล้วก็กำหนดท่าทีและแนวทางต่างๆ เนี่ย ผมคิดว่าต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ไม่ควรที่จะไปเพิ่มเอ่อจุดอะไรต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดการปะทะกันนะครับปะทะ